สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft ก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ที่เราได้เพิ่มเข้ามาในระบบ MDRental นะคะ โดยฟีเจอร์นี้ค่ะก็มีชื่อว่า Auto Invoice ค่ะ โดยจะมาในเวอร์ชัน 1.28.155 ค่ะสำหรับ Invoice หรือใบแจ้งหนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเอกสารที่ผู้ประกอบการหรือผู้ขายทำออกมาเพื่อแสดงรายการจำนวนนะคะ แล้วก็ราคาของสินค้าหรือบริการให้แก่ผู้ซื้อค่ะ ซึ่งให้ผู้ซื้อได้ทราบถึงรายละเอียดที่ผู้ซื้อจะต้องทำการจ่ายชำระนั่นเองค่ะ โดยส่วนใหญ่ในปัจจุบันแล้วนะคะ การออกใบแจ้งหนี้ค่ะ แล้วก็จะทำผ่านระบบหรือว่าโปรแกรมที่ผู้ประกอบการใช้งานอยู่ ซึ่งในระบบ MDRental ค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะออกใบแจ้งหนี้ได้หลายวิธีเลยนะคะ โดย standard ของ MDRental แล้วค่ะ ตรงนี้เราสามารถที่จะออกใบแจ้งหนี้ได้ 3 แบบนะคะ ก็คือแบบแรกค่ะ เราสามารถที่จะออกใบแจ้งหนี้ได้จากหน้าข้อมูลการเช่าเลย ก็เลือกแล้วก็สร้างใบแจ้งหนี้ได้เลยนะคะ แบบที่ 2 ค่ะก็คือการออกใบแจ้งหนี้จากหน้าข้อมูลการเช่าค่ะ แต่ว่าสร้างใบแจ้งหนี้ทั้งหมด แล้วก็แบบที่ 3 นะคะ ก็คือการสร้างใบแจ้งหนี้จากหน้าข้อมูลใบแจ้งหนี้เลยค่ะ แล้วก็ณตอนนี้นะคะ ในระบบ MDRental ค่ะ แล้วก็จะมีวิธีการออกใบแจ้งหนี้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวิธีนะคะ นั่นก็คือการสร้างใบแจ้งหนี้แบบอัตโนมัตินะคะ หรือว่าในส่วนของ Auto Invoice นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดของโปรแกรม MDRental เลยค่ะ โดยการออกใบแจ้งหนี้แบบอัตโนมัตินะคะ หรือว่า Auto Invoice ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ เพียงแค่เรามีการตั้งค่าในส่วนของการกำหนดวันค่ะ แล้วก็มาสร้างข้อมูลการเช่าในระบบนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะ generate ใบแจ้งหนี้ออกมาให้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าในส่วนของการตั้งค่าแล้วก็การสร้างข้อมูลการเช่านะคะ เพื่อที่จะออกใบแจ้งหนี้ เราจะมีวิธีการทำยังไงนะคะ ก็อันดับแรกค่ะเราก็มาที่ตั้งค่าข้อมูลระบบนะคะ เราสามารถที่จะดูเมนูด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยการกำหนดวันค่ะ ตรงนี้เราจะใช้หัวข้อเป็นสร้างใบแจ้งหนี้อัตโนมัตินะคะ ซึ่งในระบบค่ะ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเลือกออกใบแจ้งหนี้แบบอัตโนมัตินะคะ หรือว่าจะใช้การสร้างใบแจ้งหนี้ด้วยการแมนนวลนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้การออกใบแจ้งหนี้แบบอัตโนมัติค่ะ ตรงนี้เราก็ติ๊กว่าใช่ได้เลย โดยการสร้างใบแจ้งหนี้ในระบบแบบอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ 2 แบบค่ะ ก็คือแบบทั้งหมดกับแบบกำหนดเอง โดยแบบทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะสร้างใบแจ้งหนี้ให้เลยนะคะ โดยนับจากรอบการเช่าของวันแรกนะคะ ในส่วนของการกำหนดเองค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกำหนดวันได้เลยนะคะว่าเราจะสร้างใบแจ้งหนี้นะคะ กี่วันนะคะ หลังจากที่ครบกำหนดในแต่ละรอบนะคะ โดยเงื่อนไขนะคะในการกำหนดค่ะ ตรงนี้เราจะสร้างตั้งแต่รายสัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นรายสัปดาห์ รายเดือน ราย 3 เดือน 6 เดือน รายปีนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มนะคะ เราก็สามารถที่จะคลิกเครื่องหมายตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะกดคลิกตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ระบบก็จะเพิ่มขึ้นมาให้ จะคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็เลือกในส่วนของรอบการชำระเงินนะคะ ซึ่งรอบการชำระเงินค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะสร้างเพิ่มเติมเองได้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็มาใส่ตัวเลขนะคะ ซึ่งตัวเลขที่เราจะใส่เข้าไปนะคะ ก็หมายถึงว่าเราจะให้ใบแจ้งหนี้นะคะ สร้างขึ้นมาก่อนหมดรอบการเช่านั้นกี่วันนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ยกตัวอย่างเป็นในส่วนของรายสัปดาห์นะคะ ตรงนี้เราก็จะกำหนดที่ 2 วันนั่นเองค่ะ ก็แล้วแต่ผู้ใช้งานเลยนะคะ ว่าจะกำหนดกี่วัน จากนั้นเราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ส่วนถัดมาค่ะก็คือข้อมูลการเช่านะคะ แล้วก็สามารถสร้างข้อมูลการเช่าได้เลย จากนั้นค่ะเราก็เลือกกรอกข้อมูลเข้าไปได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะรอบการชำระเงินค่ะ ก็ระบุข้อมูลเข้าไปได้เลย แล้วก็สถานะนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบุสถานะเข้าไปด้วยนะคะ เช่นมีผู้เช่าค่ะ จากนั้นเราก็กดบันทึกปิดได้เลยนะคะ เมื่อเราสร้างข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นข้อมูลที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ที่หน้าข้อมูลการเช่าเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เป็นลูกค้าทดสอบรายนี้นะคะกำหนดที่ log W20 นั่นเอง ตรงนี้นะคะ ระบบก็จะแสดงสถานะใบแจ้งหนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคลิกไปดูได้เลย เมื่อเราคลิกมานะคะ เราก็จะเห็นว่าในส่วนของเมนูใบแจ้งหนี้ค่ะ ตรงนี้ระบบก็จะมีการสร้างใบแจ้งหนี้ขึ้นมาให้เลยนะคะ ซึ่งเป็นของ log 20 นั่นเอง เมื่อกี้นะคะ เราแค่มีการสร้างข้อมูลการเช่าแค่นั้นนะคะ เรายังไม่ได้มีการกดสร้างข้อมูลใบแจ้งหนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าในส่วนของ Auto Invoice นะคะ ตรงนี้นะคะ เพียงแค่เรามีการตั้งค่าในส่วนของวันที่จะออก Invoice นะคะ จากนั้นเราก็มาสร้างข้อมูลการเช่าค่ะ ระบบก็จะ generate invoice มาให้อัตโนมัติเลยนะคะ ในส่วนของการกำหนดที่เป็นรายเดือนนะคะ หรือรายปีค่ะ ตรงนี้ก็กำหนดเหมือนกันเลยค่ะ ระบบก็จะ generate ออกมาให้อัตโนมัติเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ระบบก็จะระบุข้อมูลในส่วนของรอบการเช่ามาให้เลยนะคะ แล้วก็ราคาของค่าเช่าคำนวณภาษีมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะในส่วนของฟีเจอร์ Auto Invoice นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ